Unbox dji กันค่ะ สั่งไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ช่วงเดือนธันวาแล้วก็มกราก็ได้ของเลย มาแกะใช้กันค่ะ เล็งอยู่หลายรุ่นนะว่าอยากได้กล้องแบบไหนนะคะ สุดท้ายก็ตอบตัวเองได้แล้วว่า DJI Pocket เนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา เพราะว่าเราไม่ต้องการถือกล้องหนัก กล้องสาย ดี เอส แอล อาร์ สวยตอบโจทย์ก็จริง แต่ว่าถ้าถ่ายคนเดียวแล้วก็คอยถืออุปกรณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คิดว่าเลยมันไม่ค่อยสะดวก นี่ ของทั้งหมดมีแค่ในกระเป๋าค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนกล่องนี้ก็คือมีเคสนะคะ เขาจะใส่แยกจากกระเป๋า โอเค เดี๋ยวค่อยแกะ กระเป๋าเหมือนกระเป๋าเครื่องสำอางเลยอะ น่ารัก โอ้ ข้างในถูกจัดระเบียบมาเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะมีนี่กล้อง มีไมค์นี่เล็กๆเล็กๆ แล้วก็นี่น่าจะเป็นตัวขาตัวกิฟที่เสียบแบบนี้ แล้วก็มีพวกสายชาร์จ แสดง ว้าว เก๋อะ นี่ตัวขาชึบ เป็นตัวขาตั้งสามารถกางได้แบบนี้ แล้วก็มีข้อต่อตรงนี้นะคะ เป็นหัวแบบนี้ อืม แบตเตอรี่ ตัวเสียบตัวนี้จะเอาไว้เชื่อมกับตัวขาตั้งนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ต่ออุปกรณ์พวกนี้ เราก็จะไม่สามารถเนี่ย เนี่ยติดขาตั้งได้ เพราะว่าตรงท้ายของตัวกล้องอะค่ะ คือตัวที่เราจะต้องเอาไว้ชาร์จ ไมค์ชอบไมค์มากเลยอะ มันเป็นใสๆอะ น่ารักมากเลยค่ะ อืม ตัวนี้มีตัวตัดเสียงด้วยนะ เดี๋ยวจะลองถ่ายดูค่ะว่ามันตัดเสียงได้มากน้อยแค่ไหน ลองฟังดู กล้องที่ใช้ถ่ายอยู่ณตอนนี้นะคะ เผื่อมีใครสงสัย ใช้ iPhone สิบสาม ค่ะ แล้วก็ record ด้วยกล้องหน้า โฟร์ เค หกสิบ frame rate ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรแยกเลย มีขนแมวมา นี่ เอาไว้เสียบที่หัวไมค์นะคะ ตัวนี้เวลาที่เราถ่ายแล้วเราโดนลมเยอะๆ เขาจะช่วยกรองฟิลเตอร์ของลมให้มัน แบบพึบๆๆๆๆน้อยลง อันนี้มีสาย สำหรับคนที่อยากคล้องข้อมือ นี่จะมีตรงนี้นะ นี่ เอาไว้ เหมือนโทรศัพท์อะค่ะ ก็อันนี้สายชาร์จ อันนี้เป็นตัวแม่เหล็กนะ ตัวแม่เหล็กเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ กับตัวไมค์ค่ะ นี่แม่เหล็ก แม่เหล็กตรงนี้เอาไว้ติดกับเสื้อนะ กรณีที่ อ่าโอเค ไมค์มันจะมีตัว นี่แบบนี้ กรณีที่เราไม่สามารถ หนีบเสื้อได้แบบนี้ เราก็สามารถนำตรงนี้ เอาไว้ในเสื้อข้างด้านใน และอันนี้เอาไว้ด้านนอก ติดแน่นอยู่นะ แม่เหล็กแมกเนตแรงมาก นะลองนะคะ ก็คือสมมติว่าเราไม่อยากหนีบเนาะ เราอยากเอาไว้ตรงนี้ อ่ะ แล้วเราก็ เอาแม่เหล็ก เข้าไปด้านในแบบนี้ อ่า มันก็จะสามารถติดได้ลอยๆแบบนี้เลยค่ะ ชอบมาก <laughs> เจ้าจิ๋วนี่คือเลนส์วายค่ะ เป็น magnet เหมือนกัน เอาไว้ติดที่หน้ากล้องก็จะทำให้ภาพมีความวายมากขึ้น ก็คือกว้างมากขึ้นนั่นเอง โอเค ในกระเป๋าจะมีประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีตัวกันชื้นสำหรับกล้องมาให้ แล้วก็มีช่องแบบนี้ให้เราเก็บของจัดระเบียบในกระเป๋า น่ารักมาก อย่างสุดท้ายก็คือตัวเคสค่ะ เวลาเราพกไปถ่ายงานจริงอะ เราอาจจะพกแค่เคส แล้วก็ ตัวกล้อง ไม่ได้พกกระเป๋าไป เพราะว่ามันอาจจะดูเทอะทะไปนิดนึง ส่วนตัวเราชอบเคสนะ เพราะว่าในเคสเนี่ยจะใส่กล้องเข้าไป ใส่ตัว magnet แล้วก็ใส่ไมค์ ใส่เลนส์ Black Promise ตัวนี้นะคะ นี่ ติดแล้ว Wide Angle Lens นี่ ทุกอย่างมี magnet ติดให้ แล้วก็กล้อง อย่างสุดท้ายก็คือไมค์ค่ะ นี่ เวลาพกไปทำงานอะหรือว่าพกไปถ่ายคอนเทนต์อะพกแค่นี้รู้สึกชอบมากสะดวก แต่ถ้าเราจะเพิ่มแกดเจิตนะ เราก็เสียบไปได้เลย เสียบตัวนี้เนาะ นี่ มันก็จะยาวขึ้นนะคะ แล้วเติม เติมขานิดนึง เอาไว้ตั้ง แต่ถ้าใครแบตเตอรี่จะหมดนะคะ ก็ให้แนะนำใช้ตัวนี้ เสียบแทนตัวนี้ค่ะ มันก็จะยาวขึ้นอีก ไปลองใช้กัน ลืมบอกค่ะ ใน dji ไม่มี Memory Card ให้นะคะ เราจะต้องซื้อแยก อันนี้น้องซื้อมา สองห้าหก จิกค่ะ ใช้ยาวๆ อันนี้เป็นตัวเสียบ เอาไว้เสียบเข้าคอมเนาะ แล้วก็ตัวที่เป็น Memory อยู่ในกล้องแล้วค่ะ ไป อันนี้ไปของจริง